ตาหวานน้ำตาแตกเลยเห็นบ่เห็นน้ำตาเขาบ่ ตาแตกเลย มันสมพี่น้องอืมน้ำตาแตกเลยบาดนี่ สมแห้ง มันห้องอยู่ทางนี้หรือห้องอยู่ทางพุ่น นกนี่ ห้องอยู่ทางใด จับมาปิ้งกันนะ อ่าได้ยินบ่นกเขาได้พี่น้องนกเขาไม่ใช่นกเรา อืม อืม ห้องทางไหนผมกล่อง อืม แซ่บ เอาอีก ฟังเสียงนกห้องไปเบิ่งข่อยกินไปเนาะพวกเจ้าเอิ้นยากเด้บ่ได้กินน้ำข่อย โอ้ยมันหลายคักสับปะรดอ่ะ อืม ใส่หยังล่ะข่อยก็ลืมมันนะมันส้มหลายข่อยลืม ส้มพี่น้อง ส้มคักส้มแน่ เอาผงชูรสไปไกลๆเลยบ่ใส่แล้วผงชูรสอ่ะ ใส่น้ำปลาจักหน่อยกัน กระดำสีเข้มเพราะมันเกียร์หรอไงตั้งแห้งอันกระจกแก้วโต๊ะข่อยสิแตกอีกละพวกเจ้าก็ได้มันตั้งแห้งตั้งขวดก็ได้บอกว่าหลายเที่ยแล้วว่าจะตั้งขวดนะกับกระจกแก้วนะพวกเจ้าจะไปตั้งแห้งมันสิแตกพวกเจ้าก็บ่เสียข่อยโอ้ยพวกเจ้านี่เป็นเห็นปะ โอ้ย อ่ะเด็กดัก โอ้ยอ่ะเด็กดัก ได้แล้วต่อ โอ้ย ห้ามเอ้ย เอ้ย เก็บตายตัวนี้ เว้ย ไม่ช่วยช่วย ใส่น้ำปลาใส่บักพริก ล่มมาพอดีป่ะนี่ บักพริกป่ะนี่ ล่มมาพอดีบักพริกปิ้วเข้าจมูกป่ะนี่ตายป่ะนี่เอ้ยยายชมพู่ เอาจังสี่ขอเช็ดจังสี่ <laughs> ขอบ่ยอมแพ้ขอใส่นี่ก่อนเอ้ยตายตายตาย อืมบ่สน อ่ะ เอาอีกจังหน่อยก่อน บ่เค็ดบ่ละมันแซ่บพี่น้อง สนตายตายตาย อืม ใส่อีกใส่อีก โอ้ใส่หลายแท้ ตายตายตาย สลายสลายหมดเอาออกอีกแน่ เกียร์สีเข้ม โอ้ยสมัครบักพริก เงืดไหลไปฮะ <laughs> เป็นตาหน้าเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละยายชมพู่ ยายชมพู่ขี้มูกกืดกินบักกระโทกกับสมัคร อันพวกเจ้าก็กินว่าตำกล้วยโอ้ยก็กินตำกล้วยย่ำใดก็สมัครย่ำไหนสมัครที่จะออกจมูก มาอู้สุดยอดเลยเนาะ คันบ่สมัครอีกบ่แม่นยายชมพู่เด้อ มื้อแลงเขากินข้าวบ่ได้ค่ะเพราะหยังวะ โอ้ยเค็ดแก้ว เค็ดแก้วพี่น้อง กดออกก่อน โอ้สุดยอดเลย กินข้าวบ่ได้มื้อแลงเค็ดแข้วพี่น้อง เพิ่นว่ากินน้ำหนักกระทกโลกนี่บ่ต้องเคี่ยวซั่นบ่เคี่ยวมันไปแซ่บหยังพี่น้องเลือดๆเลือดๆเลยซั่นบ่เดี๋ยวนี้โอ้ อืม สุดยอดเลย พ่อใหญ่เฮ็ดงานเมีย พุ่นไปเบิ่งโทรทัศน์นอนหลับหรอมั้งป่านนี้ นอนเว้น อืม อีหลาบ่ อีหลาโรงเรียนมาแล้วอีหลาก็เฮ็ดการบ้าน อีหลามันรู้จักความไง โรงเรียนมาครูให้การมันก็เฮ็ดบ่ต้องได้บอกมันยากเด้อีหลา แล้วแต่เธอ แม่บอกแม่ก็น่ากิกินอย่างเดียวแม่ กินอย่างเดียว เออตายใส่พริกก่อนอืมบ่ มันก็ใส่เกียร์เนาะจ้ะเนาะ น้ำปลาจากหน่อย ปรุงเป็นทางการเลยจ้ะนี่นะ โอ้ ใส่ผงชูรสจากหน่อย โอ้ผงชูรสก็บ่ได้เอาช้อนมาตัวนี้ เอาช้อนนี่แหละเนาะจ้ะเนาะมันเปียกบ่ บ่เปียก ใส่จากหน่อยผงชูรสใส่น้อยเดียวนี่ ว่าเป็นตาใส่ บ่ ไหนสิกินได้บ่นี่ เอาเขียงออก อืมคนคนคน เสียงเด็กน้อยข้างบ้าน เออเก็บออกดังเนาะนี่มากเสารถข่อย ไปไหนเห็นปะ เสียดายเลยไปตาเพชรเนาะ ให้พวกเจ้าเบิ่งอีกก่อน จักหน่วยบ่ฮู้ กินได้บาทนี่ อืม กินบินมาหับแล้ว อืม อืม น้องแพนด้ามากินอืม คู่นดคู่นดก็มากินเด้ออืม อันแม่มะลิแม่มะลิครัวแม่ลิบ้านๆน่ะเห็นมากินมากินน้ำกันมามาแม่มะลิเอ้ย อืมว่ามันแซ่บ อืม อืมอืม อืม อืม น้องแอนน้องแอนพร้อมน้องแอนน้องแอนแล้วก็น้องอันนั่นไหมน้องก็ อัน น้องอีก็อัน อ่าน้องครัวคุณหันไหมครัวคุณหันหันษาไหม อืม ลืมชื่อ ที่เป็นอยู่ฟินแลนด์ไหม เห็นปะจ๊ะ อืมลืมชื่อเรา อืม น่าสุขุสุคน นึกซื้อแฟนคลับคนไหนก็เอิญมืด ล่ะมันแซ่บ อืม อืม กระทบตาหวาน พี่สาคร พี่สาครพี่สมพรเห็นไหม แล้วก็ พี่โมพี่โมชอบชอบพี่โมบายชอบชอบเห็นไหมเห็นไหมมาพี่โมบายชอบชอบเครียด ว่ายายชมพู่บ่เอิ้นซื้อจากเทียวสัน เอิ้นแล้วมาเด้ออืม ขอบคุณหลายๆที่พี่โมบายไปเฮ็ดบุญมาฝาก ขอให้บุญกุศลที่เจ้าไปเฮ็ดมาฝากข่อยกะ ส่งไปหาเจ้า มีความสุขลำๆรวยๆได้จ้ะเด้อสุขุสุคนนี่แหละแฟนคลับสุขุสุคนเลยมีลำความสุขลำๆรวยๆนะจ๊ะเนาะ อืออืมอืม อืมบ่ น้องนี่ก็น้องน้องน็อตบ่ น้องน้องน็อตแอฟริกามาอ่านชื่อถือบ่เนาะน้องน็อตน้องน็อตหรือน้องนู่น น้องน็อตเนาะบ่น็อตบ่ คันอ่านชื่อ ผิดกับยาดาได้น้องน็อตอ่าแอฟริกา อืมอืม อืม N W O T ไหม N W O T น้องน็อตเนาะ อือหือ อือ กูท็อปบอกดูดูกันเห็นไหม แฟนกับสุขุสุขคนมันแสบ เอินไปเอินมาหมดเลยเห็นบ่ อืม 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 มีดอยู่ใส่มีดมีด อืมโอเคมีดอยู่นี่ อืมบ่ อันนี้เขียวได้จ้ะเขียวมันเลยเป็นสีสีมาเอาอีก ก็แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บอีหลีเด้มันบ่เลย กินไปจังงัวหรอบ่บุแล้วมีดแล้วจะบาดมือขอเดิม มันแข็งไหมจ้ะ แข็ง นี่เอาออกจากช่องฟิตมาเด้นี่นี่เห็นบ่เอาออกจากช่องฟิตมาเด้สดๆอยู่ปิ้งปิ้งอยู่ แต่ว่าน้ำแข็งมันละลายมันเหรอจ้ะ เห็นบ่ อืม สุดยอดเลย น้องการน้องการมาได้น้องการ อืมว่าอยากซื้อแฟนคลับ กินไปกินไปนึกซื้อแฟนคลับไป อืมใช่ไหม อืม น้องไอ้ น้องอ่ายังก็ล่ะน้องมุกดาน้องมุกดาประเทศลาวไหมจ้าน้องมุกดาประเทศลาวเห็นไหม แฟนคลับสุขุมคนไหนไม่ได้เอิ้นซื้อก็อย่าเครียดได้จ้ะฮักคือเก่าอืมฮักอีหลีอีหลอได้บ่ได้เว้าเล่นฮักกระดอกกระแด่เด้ รักแล้วรักเลยได้จ้า อืมพ่อใหญ่เบิ่งอืม พ่อใหญ่ตื่นแล้วบ่ พ่อใหญ่เพิ่นสิอัน เพิ่นสิอันนั่นไหมจ้ะอัน อันเฮ็ดคอนกรีตไหม เฮ็ดให้มันเป็นเงาเฮ็ดให้มันเป็นเหลี่ยมไหมเขาก็บอกว่าถือกันเขาเอิ้นอีหยังเนาะเนาะ อืม <coughs> แต่เขาเอิ้นอีหยังฮู้ก็ก็บ่ฮู้กัน แวดบ่จ้ะแวดบ่ อืมบ่ เก็บตายมาหันสมัครอัน สมัครบักทั่วโลกไปจ้ะสุดยอดเลย